ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากขณะนี้มีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมาก เพื่อความปลอดภัย โปรดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของท่าน ขอบคุณครับ Attention please, attention. Due to crowded passengers, please pay more attention for your belongings. Thank you. ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากขณะนี้มีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมาก เพื่อความปลอดภัย โปรดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของท่าน